เปลี่ยนหน้าสิวเป็นหน้าใส วันนี้มาดูกันนะคะว่าสิวที่เกิดบนหน้าของเราเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะสิวนะคะก็เกิดจากสิวหัวปิดแล้วก็สิวหัวเปิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงแบคทีเรียนะคะ เกิดการต่อสู้กันกับเม็ดเลือดขาว มันก็เลยทำให้เป็นสิวอักเสบขึ้นมานั่นเองนะคะ
อือหือ
ส่วนสิวปกตินะคะ ที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเกิดจากการที่ต่อมไขมันนะคะ มันไปอยู่เยอะเกินไปในรูขุมขนนั่นเอง
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดเป็นสิวขึ้นมานั่นเองค่ะ
จึงทำให้ ค่ะแล้วสิวมีกี่ประเภทคะ
สิวนะคะมีทั้งหมด4ประเภทด้วยกันสิวหัวดำนะคะ
คืออย่างแรกเลย
ก็คือจะเป็นสิวหัวเปิดที่ถ้าเราไปบีบปุ๊บมันก็จะออกมาเลย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอยู่ที่แถบบริเวณหน้าผากนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่2ก็คือสิว
ค่ะ
หัวขาว อันนี้ก็จะเป็นแบบหัวปิด
อือฮะ
เมื่อกี้หัวเปิด
อือฮะ
ดำเปิด
ดำเป็น
ขาวปิด
ค่ะ
ขาวนะคะ ขาวก็คือจะคล้ายๆกันกับเมื่อกี้
ค่ะ
แต่มันก็จะไม่อักเสบอะค่ะ มันก็จะขึ้นบริเวณหน้าผากเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็อย่างที่3จะเป็นสิวสเตียรอยด์
ค่ะ
สิวสเตียรอยด์ก็คือจะเป็นข้างแก้มที่เกิดจากการแพ้สาร
อืม
นะคะ ที่ไม่มีคุณภาพ
ที่มันขึ้นเป็นผื่นใช่ไหมเป็นืปื้นก็คือจะแบบขึ้นหลายๆเม็ดซ้อนๆกันบนหน้าของเราอันนี้คือเป็นสิวติดสารสิวสเตียรอยด์
ใช่จะขึ้นเป็นป ด ขึ้น ใช่ค่ะ นะคะ ใช่สิวสเตียรอยด์นะคะ เกิดจากการที่เราใช้ครีมที่ไม่มี
คุณภาพ ค่ะหรืออาจจะเป็นครีมที่แบบว่าไปใช้ครีมติดสารพวกสารไฮโดรควิโนนสารสเตียรอยด์นะคะสะสมเป็นระยะเวลานานจึงทำให้เกิดเป็นสิวนะคะอักเสบขึ้นมาแล้วก็รักษาหายาก
<laughs> ชอบ ใช่ค่ะ นานๆ ไม่หายสักที ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็คือทุกคนต้องเป็นอะสิวอักเสบนั่นเอง
ค่ะ
อันนี้ก็คือประเภทสุดท้ายนะคะ คือสิวอักเสบที่มันพร้อมที่จะระเบิด
อืม ระเบิด
พร้อมที่จะเป็นภูเขาไฟที่มันจะออกมาแล้ว แล้วทุกคนก็ต้องไปแกะเกาไปแบบทำให้เขาออกมานะคะ
อ๋อปะทุ อ๋อมัน อ
สุดืท้ายก็จะเกิดร่องรอยที่ใหญ่หลวงที่สุดมากกว่า3สิวที่พูดมา
มค่ะ
แล้วก็พูดอย่างนี้ว่ายิ่งไปแกะยิ่งเป็นรอย
ยิ่งเป็นรอยค่ะแล้วสิวอะค่ะมันสามารถเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะมันจะแบบปะทุออกมาบนหน้าของเราอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ สิวนะคะ จะเกิดจากหลายๆสาเหตุเนาะ ก็มันมีหลายๆปัจจัยแหละแต่ที่สำคัญก็คือเราต้องคอยสังเกตตัวเองว่าเราแพ้อะไรหรือเปล่า
ค่ะ อา อ๋อ
อย่างเช่น บางคนไปกินส้มตำปูปลาลงปูปลาร้า
อาหารพวก อ๋อพวกดองๆปูปลาร้าอ๋อแซ่บๆนัวๆอะฮะเหอะหน้าขึ้นเนื้อ
สนุกเลยอร่อยเลยแซ่บๆ สุดท้ายเห่อะขึ้นเต็มหน้าก็เป็นนะคะ หรือว่าแพ้นมวัว
ค่ะ
เหมือนหนูก็จะแพ้นมวัวนะคะก็คือ
นมวัว อืมนมวัวก็แพ้ได้เช่นกัน
มันจะทำให้เป็นแบบ
เกินฮอ
สิว
ฮอมันคล้ายสิวฮอร์โมน
ฮอร์โมนอะคือใช้สิวฮอร์โมนก็คือมันก็จะเห่อะเป็นเดียวเป็นจุดเดิมๆนะคะสังเกต
ค่ะจะขึ้นมาอาๆๆๆ ก็คือจะขึ้นต่อครั้งเวลาที่เรากินเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นมันก็ยุบหายไป
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ ก็คือถ้าเราไปกินอะไรที่เราแพ้อะ
อืม
ถ้าเราสังเกตตัวเองดีๆอะ
ค่ะ
เราก็จะได้เลิกกินถูก
ความเครียดเกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวค่ะ ความเครียดมันก็จะเป็นระยะระยะเนาะ ส่วนใหญ่จะเกิดบริเวณหน้าผาก
อืม ค่ะหน้าผากดึก
หรือว่าระหว่างคิ้ว
นอนดึก
ปัจจัยอย่างแรกเลยว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ต้องพูดอย่างนี้ว่าเพียงพอหน้าใสกิ๊กแน่นอน
ค่ะ
หลับก่อน4ทุ่มอะ
แน่นอนค่ะ <chuckles>
แน่นอนค่ะ <laughs>
ต่อไปนะขั้นตอนของการรักษาสิวอะค่ะมันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องกำจัดสิวออกหรือว่าเคลียร์สิวแล้วก็เหมือนเคลียร์ผิวนั่นเองนะคะก็คือการที่เราต้องใช้สบู่ในการล้างหน้านะคะก็คือละ 2
ค่ะ ทำความสะอาดครั้งคือเช้ากับเย็นก็พอนะคะถ้าเกิดว่าเราล้างหน้ามากสูญเสียน้ำใต้ผิวและทำให้หน้าเราแห้งและทำให้หน้าเรายิ่งผลิตนะคะผลิตไอ้
พอ ใช่ ค่ะ การสูญหน้าแห้ง
น้ำมันออกมาค่ะนะคะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ทำให้หน้ามันด้วยเนาะ
ทำให้ยิ่งของหน้ามันเยิ้มนะคะสิวอุดตันอีกค่ะ
อุดตันอีก ค่ะ
ต่อไปขั้นตอนที่2ค่ะ
ขั้นตอนที่2ก็คือลดการเกิดสิว
ค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้เราสิวเริ่มหายแล้ว
ค่ะ
ค่ะเราจะต้องมาดูว่าเราจะต้อง ใช้อะไรในการก็ใช้ครีมนะคะใช้ครีมในการดูแลนะคะดูแลบำรุงผิวนะคะต่อไปนะคะส่วนสุดท้ายนะคะข้อ3ป้องกันการเกิดสิวป้องกันการเกิดสิวก็คือเราต้องใช้ครีมที่มีคุณภาพเนาะในการที่แบบมาดูแลเรื่องรอยแดงรอยดำต่อไปที่สิวเขาฝากเอาไว้
ค่ะ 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 อ
แล้วสุดืท้ายอ่ะ
ม
3.1
ค่ะของแถมเหรอคะ
อันนี้เลย ของแถมนะคะเราจะต้องอันนี้ก็เป็นแบบ ครีมกันแดดที่ทุกคนแบบงงว่าอ้าว
ทำไมต้องทาด้วยเหรอคะ
เป็นสิวทำไมฉันต้องทานะคะครีมกันแดดนะคะเขาจะเป็นตัวช่วยหลักเลยในการที่แบบถ้าเราเป็นสิวควรจะต้องทาเพื่อ
อือ อ๋อ ค่ะ
protect สิวแล้วก็ช่วยลด
อื ให้
รอยแดงรอยดำดีด้วย
ทำให้สิวที่เป็นรอยอะค่ะนะคะมันนุ่มนะคะมันนุ่ม
นิ่ม
เนื้อมันจะนุ่มทำให้
หายไว
หายได้ไวเร็วขึ้น
ใช่นะคะ protect สิวด้วย protect ใบหน้าเราด้วยเป็นสิวหรือไม่เป็นก็ต้องทานะคะครีมกันแดด
อืม อืมค่ะแล้วจากประสบการณ์คนเป็นสิวค่ะสิวแบบไหนอะคะรักษายากที่สุดคะ
ค่ะ โอ้ย ก็จะมีด้วยกัน2อย่างนะคะก็คืออย่างแรกเลยสิวฮอร์โมนนะคะนี่ก็เกิดจากการที่เราเป็นประจำเดือนหรือว่าเราไปกินอะไรที่เราแพ้ขึ้นมานะคะมันก็เลยจะทำให้เราจะเป็นสิวฮอร์โมนที่แบบมาตลอดทุก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ผุดผุดโผล่โผล่
โผล่โผล่มาอะไรเงี้ยเหมือนผีเลยเนาะพอพูดแบบนี้นะคะแล้วอย่างที่2ก็คือจะเป็นสิวสเตียรอยด์อันนี้ต้องแบบบอกตรงๆเลยว่าการที่เป็นสิวสเตียรอยด์อ่ะมันรักษายากอย่างต่ำก็คือ6เดือนเลย
<chuckles> ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ โอ้
เพราะว่าเขามาเป็นแผงอะเนาะเขาไม่ได้มาแบบสิวฮอร์โมนที่มาแบบนิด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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมคือเราก็ต้องมีการแบบว่าดูแลก็คือต้องเอาสิ่งสกปรกเอาสารเคมีอะค่ะนะคะเอาออกจากหน้าให้หมดถึงจะรักษาสิว
ใช่ค่ะ ออกไปก่อน ใช่ค่ะ สเตียรอยด์ได้ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแบบเราอาจจะต้องรักษาสิวก่อนเนาะยิ่งถ้าเราเป็นสิวสเตียรอยด์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นทั้งอักเสบเป็นทั้งหัวเปิดหัวปิดอะไรอย่างเงี้ยคือมันรวมมิตรหมดเลยต้องพูดแบบนี้คือมันจะต้องรักษาสิวให้หายแล้วค่อยไปรักษารอยทีหลังค่ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่
ค่ะ อา รวมหมดแล้วค่ะรวมมิตรทุกอย่าง <chuckles> หายค่ะ สารอย เป็นเคล็ดลับ
คนเป็นสิว
ที่ต้องรู
ต้องรู้นะคะ
้ นะคะว่าวิธีการรักษาที่ถูกต้องมันต้องอย่างไร
ใช่เป็นยังไงนะคะ
ไม่ใช่ยังเป็นสิวอยู่แต่อยากจะรักษารอยไปด้วยอะค่ะมันก็จะไม่หายสักทีมันก็จะเป็นๆหายๆอยู่อย่างงั้น
มันไม่ได้ ใช่ ค่ะ ต้องบอกเลยว่าแบบ
สำคัญ
นอนการพักผ่อนสำคัญ
การดื่มน้ำ
ใช่สำคัญ
วิตามินซี
ก็สำคัญเอาหมดเลยสำคัญหมดเลยแต่มันอยู่ที่ว่าเรารักษาแบบถูกหรือเปล่า 1 2 3อะค่ะที่ได้บอกไปค่ะ
ต้องเอาด้วย ถูกวิธีหรือเปล่า 3ตามสเต็ป ค่ะ